ความพร้อมความพร้อม
ความพร้อมเหรอครับ คุณจะพูดก่อนเลยให้ผม ถ้าผมพูดก่อนมันจะกดไปไง
ไม่คุณไม่ต้องตื่นเต้นก็ได้ คุณแค่ดูจำนวนลูกทีมคุณ อันนี้แค่วันซ้อมเอง
เริ่มจากกีฬาก่อนว่าเรามาเล่น
เอากีฬา
กีฬาอะไรแล้วอยากให้แนะนำ
4คูณ100หรือกีฬากีฬา4คูณ100ครับ
อ่ะแต่ละทีมแนะนำตัวก่อนดีกว่า
ไม่งั้น ฝั่งชาโดอ่ะพี่มาร์คแนะนำ
ครับ สวัสดีครับ มาร์คภาคินนะครับ จากทีม Shadow Eagle ครับ
นี่
เฮ้ยเท่ว่ะ
อ่ะน้องผู้หญิงแถวหน้ากันจ้า
สวัสดีค่ะ ไมเม่ค่ะ
นี่
ตบมือตบมือหน่อย สีดำตบดัง
อ่ะคนต่อไปลูก
ทีมเขาไง
สวัสดีค่ะ พีมค่ะ
เย้
สวัสดีค่ะ บอนนี่ค่ะ
ลูกเขิม
สวัสดีค่ะ เอมี่ค่ะ
ๆ เยี่ยมเยี่ยม
คนเสียงนี้นะ
ต้องดังดังขึ้นเรื่อยๆนะ
ทุกคนเสียงนี้นะ
พี่พลอยลูกคาดหวังคาดหวังอะนะ
คาดหวังลูกตะโกนเลย
เอิ่ม
สวัสดีค่ะ พี่พลอยค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ มิวค่ะ
เหมือนประกวดนางงามเหมือนกันนะ
สวัสดีครับ อังเปาโอชิลิครับ
อ่า
อ๋อตบเลยตบเลยหยุดก่อน สวัสดีครับกัปตันครับ
อ่า
อ๋อครับ สวัสดีครับปอสครับ
อ่า
สวัสดีครับอันครับ
อ่า
ตบให้ทุกดอกครับ
สวัสดีครับ โอมธิวากรครับ อ่า
หมดยังครับทีมคุณ
หมดแล้วครับ
หมดแล้ว
โอเคจะตาผมแล้วนะทีมผมบ้าง
ต้องดังต้องดังอ่ะ
ผมซิงคาริสนะครับ จากทีม Lightning Cheetah ครับเชิญน้องๆเลยครับ
Lightning หรือ Lighting นะ
Lighting
Lightning
Lightning ป่ะ
Lightning ป่ะ
เอ้ยขอ take สองได้ไหมครับ
ชื่อทีมมึงก็ผิดแล้วอ่ะ
Lightning Cheetah ไง
อ่า
เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ จูนะคะ
อ่าคนเอ้ยทุกที
สวัสดีค่ะ เอแคร์ค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ เชลซีค่ะ
ช่วยหน่อยดิ
สวัสดีค่ะ ป่านทิตาค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ เจมี่ค่ะ
เออ เออ
สวัสดีครับซีครับ
เออ
เริ่มเลย ความพร้อมของแต่ละทีมเป็นยังไงบ้าง
ให้ทีมคุณก่อนก็ได้
ให้เขาก่อนละกันไม่ผมแนะนำตัวก่อนไปแล้ว
ก็เอาง่ายๆก็คือพร้อมขนาดไหนก็ดูสมาชิกลูกทีมผมก่อน
ยังกล้านะ
ไม่เพราะว่าที่เหลือที่ไม่มาไม่ใช่อะไรเขาพร้อมแล้วไงครับ อันนี้ที่อยู่ตรงเนี้ยคือ
ไม่พร้อม
ใช่อะไรอ่ะ
ไม่คุณบอกไม่มาคือพร้อม
ไม่มาคือพร้อมไงแต่นี้คือเอามาแบบว่าเอามาประชันกับคุณเฉยๆให้เกียรติก็คือผมต้องบอกก่อนว่าฝั่งคุณไม่ต้องตื่นเต้นมากไม่ต้องขนมาเยอะขนาดนี้เพราะกลัว
แต่คมสิ่งดูตื่นเต้นอยู่ สิ่งดูตื่นเต้นอยู่
ผมตื่นเต้นสิครับผู้ชายมีอยู่2คน อันนี้ใช้แรงงานผู้หญิงชัด
ที่ไม่มามีใครบ้างที่เหลือที่รู้สึกว่า
เยอะเลยอะ
เยอะครับ
มีใครบ้างมีใครบ้าง
เยอะเลย
ใครบ้าง
อันนี้ก็งานหนักด้วยฮะมีแน่ๆมีม่อนธนัชชัย มีใครอีกนะฮะ
ไอซี
พี่เฟย
พี่เฟยทีมผมพี่เฟยทีมผม
พี่เฟยเป็นฝั่งนู้นเราสนใจที่อยู่ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ก็จะมีน้องจูนมีเอแคร์ครับมีเชลซีมีน้องป่านมีเจมมี่แล้วก็มีซี แล้วก็อีกเยอะแยะครับทีมผม
ครับ
อย่างความพร้อมของทีมเราเป็นยังไงบ้างฟิตแค่ไหน
ก็เดี๋ยวให้ภาพเป็นสิ่งที่บอกแผนเลยกันแล้วเดี๋ยวเราจะซ้อมให้ทุกคนดูได้เลย
แล้วเรามีใครเป็นนักกีฬาในทีมนี้บ้างไหมครับเอาไปผมหน่อยยังไงซีลูก
ซีเปิดเลย
ครับก็ ไม่ได้วิ่งนานแล้วฮะ
แต่ก็เคยวิ่ง
สบายใจยกทีม
เคยวิ่งผมเชื่อว่าวิ่งเร็วฮะ
แต่ต้องบอกว่าเขาเป็นนักกีฬามาก่อน
กีฬาอะไร
แน่นอนพี่
แทงสนุกอะไรอะ
หมากรุกหมากล้อม
เคยวิ่งอยู่ฮะ
เคยแข่งอะไรมาตอน
วิ่งผลัดด้วย
เป็นวิ่งผลัดก็เข้าทาง
ประสบการณ์นะ
ก็เข้าทางนอกจากซีแล้วยังมีเจมี่ด้วย ที่เป็นนักวิ่งกรีฑา
ออกมาราธอน
มาราธอน อันนี้กะจะแบบให้เบาๆนะอุ้ยมาราธอนเลยเหรอ
แต่อันนี้
แค่จะบอกว่าปกติวิ่งไกลแต่ไม่ค่อยได้วิ่งเร็ว
ที่ไม่ใช้กล้ามเนื้อคนละส่วนนะคุณรู้ป่ะเนี่ย
ความทนทานไงคุณ
มัดแดงกับมัดขาวมันใช้คนละแบบกันนะ
อันนี้
มัดแดงคือความทนนะมัดขาวคือความเร็วนะอันนี้คุณไม่รู้สิเนี่ยไม่ศึกษาเนี่ยหัวหน้าทีมเนี่ย
คุณกินเนื้อชาบูเยอะเกินไปป่ะเนี่ย
น้องอ่ะสี่คนข้างหน้าเป็นยังไงบ้างเห็นสมาชิกทีมเราเป็นยังไงบ้าง ดูเงียบไปเลย
โอ้โห
ฟิตหน่อยฟิตหน่อย เห็นสมาชิกทีมเราเป็นยังไงบ้าง
ผมอยากให้เห็นสายตาน้องเมื่อกี้ที่มองผมมาก มีความหวังสุด
ไอ้ดูจากหน้าผมก็รู้แล้วว่าพร้อมมากตั้งแต่หน้าผม
ๆป่านไปลุยไป
แต่อันเนี้ยเราจะช้าแล้วน้องเดี๋ยวน้องชื่ออะไรนะเดี๋ยว
เอแคเอแค
น้องเอแคเนี่ย
เอแค
พลาดแล้ว
ทำไมอ่ะ
จังหวะวิ่งจะช้าแล้ว
ทำไมอ่ะ
จะลมจะตีขนตาแล้ว มันจะหน่วง
มันต้านลมเหรอ
มันจะต้านแล้ว
ขนตาช่วยหนูบินเทคนิคมันเป็นเทคนิคเดี๋ยวมันลง
มันจะพลาดแล้ว อ๋อ
ไม่แต่ต้องบอกว่าทีมคุณก็แย่เหมือนกันนะ
ทำไม
หัวหน้าทีมหนักปาก
เอาแล้ว
โอ้โหจักปาก
เดี๋ยวผม ต้องเอาออกก่อนนะเอาออกก่อนเอาออกก่อน
น้องอยู่
อย่างน้องผู้หญิงใครเป็นไม้ไหนวิ่งผลัดนะมันต้อง
อันนี้ผมว่าพูดตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวพูดตรงนี้เดี๋ยวเขาจะรู้แผนการเรา
เป็นความลับ
เหงื่อตกเข็ดแทบไม่ทันเลยเมื่อกี้
ดูหน้าน้องด้วย ไม้ไหนอย่างนี้เหรอ
ความจริงจังก็มีส่วนหนึ่งแต่ว่าความบันเทิงเราก็แทรกเข้ามาได้ครับ
เอาเดี๋ยวดูก่อนว่าใครวิ่งเร็วระดับไหนเดี๋ยวไปจัดกันอีกที
ใช่
ฝั่งนู้นดีกว่าฝั่งนู้น
ครับ
ยังไงบ้าง
ทำไมวันนี้เราขนมาเยอะกว่าฝั่งนี้
กลัวไงครับ
ขนมากบเลยดีกว่า คืออันนี้ความสามัคคีกีฬานี่เป็นสิ่งสำคัญนะการมาพร้อมเพรียงมาเยอะกว่านี้เห็นถึงความสำคัญของแบบความสามัคคีของทีมเราแล้วอะเรามาครบเรามาเต็มกว่าแล้วอะอันนี้คือชนะไปหนึ่งเลยนะ
เฮ้ยอันนี้คุณเบลมพวกผมอยู่นะเนี่ย
ไม่ได้เบลมอันนี้คุณอย่าคิดเอง ผมไม่รู้ว่าคุณจะมาน้อยด้วยซ้ำแต่ผมอะมาเยอะไว้ก่อนเพราะว่าผมสามัคคีกันเป็นพลังอยู่แล้วไง
เราไปเป็นแพ็ค
เพราะว่าไม้ผลัดเนี่ยพี่ฟอยมันต้องส่งมันต้องซื้อใจกันนะใจมันสำคัญนะ
ใช่ครับ
คือวิ่งเนี่ย ยังไงใจก็สำคัญไม่ถึงเส้นชัยก็ ICU ที่ผมเนี่ยมี2อย่าง
ส่วนมากจะเป็น
ICU และรองเท้า ทีมผมเขาเรียกว่าใหม่กิบทุกคู่
คือเพิ่งซื้อมาเลย
คนจะคิดว่าเฮ้ยไม่ได้วิ่งป่ะซื้อใหม่คู่เก่าวิ่งจนขาด ให้น้องต้องไปซื้อคู่ใหม่เอาภาพหน่อยอย่าไปเห็นว่าคู่เก่าขาดแต่เขากลัว
เก่งเหมือนกัน
นี่ไมเม่นี่ตีนเปล่าเลยนะนี่ผมเพิ่งซื้อรองเท้าเมื่อวานนะไมเม่หลังๆวิ่งตีนเปล่าแล้วมาเปิดหมดแล้วรองเท้าอ่ะ
ทีมผมสู้ทีมผมไม่ได้ผมวิ่งเป็นมือด้วยใช้มือด้วย
คือมึงจะเก่งให้ได้
ไปพูดไม่เยอะ
ไปกันเริ่มจากน้องผู้หญิงข้างหน้าก่อนเป็นยังไงบ้างการฝึกซ้อมของเราสกิดกันแล้ว
อันนี้ที่โยนเพราะว่าเหมือนสัมภาษณ์ผมไม่ได้เลย
เพราะข้างหลังคือกรมการพละไงฝั่งนี้มือใหม่เป็นยังไงบ้างกับการวิ่งผลัด
ยังไม่ได้เริ่มซ้อมเลย
โอ้มีความสบายใจแล้วยังไม่เริ่ม
นี่เขาเรียกว่าเป็นคนจริงใจ ไอคนที่พูดมาก่อนหน้านั้น
ถ้าให้เลือกไม้หนูอยากอยู่ไม้ไหน
ขอเป็นไม้หนึ่งแล้วกัน
นี่ ไม้กวาดนี่ฮะ
ไม้หลังๆมันกดดันก่อน
เฮ้ยแต่ไม้หนึ่งก็สำคัญนะจริงๆอ่ะเปิดสำคัญอยู่
ตัวเปิด
ไหนใครฝั่งไหน
มีนักกีฬาไหมฝั่ง
พี่ฟอสไงพี่ฟอสอ่ะ
ยังไงพี่ฟอส
พี่ฟอสไป
ครับผมส่วนใหญ่ก็เป็นนักกีฬาครับนักวิ่งครับ วิ่งราวครับ
เตรียมมาเขาเตรียม
มาจากบ้านแล้วเห็นเล่นตั้งแต่ตอนแต่งหน้าแล้ว ไม่คิดว่าจะเอาลงมาเล่นด้วย
ไม่ได้เล่นดีเลยนะซ้อมบ่อยเลยนะ
มีไหมมีใครเป็นนักกีฬาอีกไหมครับฝั่งโน้น
อังเปาอ่ะอังเปา
ผมเหรอ
เดี๋ยว
อังเปาบอกพี่เอง
เอาเป็นนักกีฬาอะไร
อ่านก็นักกีฬาใช่ไหมอ่างเปาด้วยใช่ไหม
ผมเคยวิ่งอยู่ตอนมัธยมครับผม
บอกเขาไปน้องเราวิ่งอะไร
อยากจะบอกว่าทุกวันนี้ผมตื่นตี 5ทุกวัน
เฮ้ยไปวิ่งเหรอ
ไปวิ่งเหรอ
คาดหวังแล้วพี่
ตีเทนนิส
นี่แหละครับคือที่มาของคำว่าปริมาณ แต่ไม่มีคุณภาพ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแรงนะคุณดูถูกนะ
ถูกไหมล่ะ
มิว โมเข้าไปเรายังไงเอาให้ฮา
มีเป็นไงบ้างมีความถนัดตรงไหนเนี่ย
เป็นคนที่วิ่งบ่อยมาก
นี่จริงนะ
ถ้าเราพูดเราเป็นตัวแทนทีมเรา
มิวเธอมามิว
วิ่งยังไงของเรา
วิ่งไงครับ
ปกติหนูก็จะวิ่งแบบออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกคนบอกว่าให้หนูไปเดินให้ได้ก่อนเพราะว่า แค่เดินหนูก็สะดุดแล้วแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเรามีทีมเวิร์ก
นี่คือข้อดี
ดูปริมาณ
ถูกต้อง
จริงๆทีมนี้เขามีทิพนารีนะเห็นว่าพี่ชายเขาเป็นทีมชาติปะเป็นนักกีฬาเหมือนกันแต่เราไม่ได้กลัวเพราะว่า
จริงๆไม่เกี่ยวนะทีมชาติพี่ชายไม่ได้เกี่ยวกับตัวเขา
พี่ก็สนพี่อ่ะ
อะไรนะ
คุณก็ทีมชาตินี่
คุณจะไปชมทีมฝั่งตรงข้ามทำไม เราต้องชมทีม
เขาเลยมันต้องมีเชื้ออยู่แล้ว
ไม่บอกไงว่าต่อพี่เป็นนักกีฬาแต่เราก็ไม่กลัวเพราะเราสามัคคีอยู่แล้ว ดูปริมาณ
อย่างเรานี่เรากังวลวิ่งหรือกังวลเดินกว่าเรา
หนูกังวลเดิน ไม่แต่วิ่งหนูก็ไม่เป็นไรค่ะรองเท้านี่หนูใส่แบบไม่ได้วิ่งมาเพราะว่าจริงๆแล้วการวิ่งใส่รองเท้าอะไรก็ได้ไม่พูดไปเรื่อย
ขัดกับมาร์คมากมาบอกว่ารองเท้าต้องมาอันดับหนึ่ง ให้มิวเลือกมิวอยากเป็นไม้ไหน
หนู ไม่กล้าเลือกเลยอะ
สุดท้ายเลยมั่นใจสุดท้าย
ใช่ตอนแรกคิดว่าไม้สุดท้ายเหมือนกันค่ะ
รับปิด
ใช่รับปิด
จะพาเข้าเส้นชัยว่างั้น
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะถึงหรือเปล่า
ถึง
ไม่ต้องถึง
ทีมผมจะถ่อมตัวอย่างเงี้ยนะครับเป็นเรื่องปกติ
คือมิวดูกังวลมากเลยนะ
เล่นจริง method acting ครับ
อ๋อ acting อ๋อคือการแสดง
ไม่กลัวแบบว่าถ้าพูดจริงจังเดี๋ยวทีมเขากด
กลัว แค่นี้ก็มาเยอะกว่าแล้วไง
สิ่งกดดัน
ดูสิ่งทำหน้าดิไม่ไหวสิ่ง
เราพอกันแค่นี้ไหม
ฝากข้างหลังผู้ชายเป็นยังไงบ้างเตรียมความพร้อมขนาดไหนในการวิ่งพี่ฟอสก่อนเลยเรา
ครับ
วิ่งยังไงบ้างมีเทคนิคยังไงบ้าง
ยังไงเดี๋ยวมา
ไม่แต่ตอนเขาวิ่งทุกวันบ้างเห็นเขาวิ่งบนลู่
ขอโทษค่ะคำถามตรง
ใช่ครับปกติก็วิ่งบ้าง
อาชีพผมบอกเคล็ดลับที่ผมเลยไหมจริงๆตัวเต็งเลยนะไม่ได้มาวันนี้คือพี่เฟย
ใช่
เมื่อกี้โทรคุยเขาแล้วเขาฝากสารมาบอกว่าคือตอนแรกเขาจะมาแต่พอบอกมีสามสื่อเขาบอกไอพี่มาไม่ได้ว่ะเพราะว่าถ้าอยากดูพี่วิ่งจริงอ่ะไปดูในอินสตาแกรมเพราะพี่วิ่งตลอดคือพี่จะมาให้ภาพง่ายๆอย่างนี้ไม่ได้ต้องไปติดตามพี่อะไรอย่างเงี้ยจริงพี่เฟยก็วิ่งทุกเช้าเราดูพี่เฟยได้เลยในตัวเต็งจริง
นี่จริงบางครั้งเก่งแล้วนะเจอพี่เฟย
เฮ้ยพี่เฟยน่ากลัวจริง
เดี๋ยวผมส่งคิงคองมอนไปสู้ครับ น่าจะพอวัดบานได้
แบ่งหน้าที่กันไงบ้างทีมผู้ชายฝั่งเราอ่ะ
มีการ
ใครอยู่ไม้ไหนหรือว่าอยากอยู่ไม้ไหนกัน
น่าจะใช้หลักสากลครับ
ใช่ครับ
โอ้โหโอนไหนออก
สุ่มจับสุ่มจับ
เพราะว่าของเราเนี่ยมันคุณภาพทุกคน
ใช่ครับ
ฉะนั้นใครอยู่ตำแหน่งไหนไม่สำคัญ
ใช่ครับ
เราวิ่งความเร็วเท่ากันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
มันอยู่ที่ว่าแต่บอกว่าผมน่าจะเอาไม้ ไม่เบื่อไม่เมานะไม่ได้อยากวิ่งอันนี้ตลกตลกไปก่อนแต่อยากวิ่งไม้แรก พอวิ่งไม้แรกเสร็จผมจะกลับไปเซ็ตผมได้ต่อแล้วผมก็จะมาวิ่งต่ออีกไม้หนึ่งได้ ครับ
มีเวลา
เป็นคนไทยแท้เหมือนกันนะ
เป็นเส้นผมอยู่นะ
โอมอยากอยู่ไม้ไหน
ครับผม
อยากอยู่ไม้ไหน
ผมว่าผมอยู่ไม้ไหนก็ได้ครับเอาพูดจริง
เขาอยู่ของคนข้างๆอะเนาะ
ๆไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
แล้วเมื่อกี้มายิ้มแล้วนะ
อันนี้วิ่งจะวิ่ง
ไม้เบื่อไม้เมา
เออ
นี่แหละ
skill การวิ่งของเรา
คือผมบอกก่อนว่าผมอาจจะไม่ได้มีความสามารถทางด้านกีฬามาก เพราะว่าเป็นสติปัญญาหมดไง
เอา ไปทางไหนก็โดนไปหมดเลย
พูดอย่างนี้ทิ้งมาเขาสะกิดกัน
โอ้โหเลือกไม่ถูกเลยใครจะก่อนดี
ไม่แต่ว่า <laughs> เราเล่นแต่ว่าผมเป็นคนที่แบบ cardio ทุกวันอยู่แล้ว อาจจะไม่ได้แบบ อาจจะไม่ได้วิ่งเร็วมากแต่ผมอึดแน่นอน ให้พูดเรื่องอึด
ผมอืดแน่นอนอ่ะ
ไม่
อืดหรืออืดเอาดีๆอืดอ๋ออืดอืด
อืดอืด
เพราะว่าแบบวิ่งเวลาแบบสมมติผมเดินความชัน10ใช่ป่ะ1 ชั่วโมง
ครับผม
ทุกวัน ก็น่าจะพอไหวอยู่อาจจะไม่แฮก
ก็คือปอดแข็งแรง
ปอดแข็งแรงครับผม
พี่ฟอสกังวลกับทีมนี้คนไหนบ้างตัวเก่งของทีมนี้
ตายแล้ว
อุ้ยแป๊บนึงเราดูเหมือนมองไปตรงไหน
คุณไม่เห็นคนที่อยู่ตรงหน้า คุณมอง
จริงไหมเห็นจริงไหม
คุณมองข้ามไปได้ไง
กูมองใกล้สุดเลย
แล้วเห็นไหม
มึงเหมือนอะไรรู้ป่ะ
เห็นเหมือนอะไร
คนนอนน้อยอ่ะ มึงเหมือนตอนนี้
กูพร้อมนอนแล้วนะตอนนี้ อ้าวผมก็ฟิตเอาจริงๆแล้ว ฟิต
คนที่ไม่มากันพี่ฟอสกังวลกัน
โอ้ผมว่าทีมนู้นเขาก็นักกีฬาเยอะอย่างน้องซีอย่างเงี้ยก็
ซีไม่มาวันนี้ซีอีกนี่หว่า
ใช่ น่ากลัวอยู่น่ากลัวอยู่ แต่ว่าอย่างที่บอกทีมดำของเรานั่นแฟนครับไม้ไหนก็ได้เนาะมา
ได้จริงมันความสามัคคีพี่
มันเท่าๆกันหมดอะทีมดำอะ
เอ้ยฝั่งเรามีอะไรจะพูดกับเขาบ้างไหม
ตอนนี้
ฝั่งเราเงียบเลย
รอดูไหมล่ะ
รอดูอย่างเดียว
เรามีกำลังใจหรือมีบูมทีมกันมาฝั่งเราเฮ้ยสู้
โอ้โห
มีไหมยังไง
มันจะแสดงความอ่อนแอให้เขาเห็นเลยทันทีนะครับ
ไม่เราก็ทำให้เขาดูอ่ะตอนนี้
อ๋อ
แต่เรามานะ
บูม
ตรงนี้เลยเหรอ
มันต้องข่มขวัญไงแม้เราจะมาแค่นี้
กลัวว่ามันจะข่มขวัญตัวเอง
ให้สองทีมคิดคำบูม
บูมแบบว่า
ตอนนี้ให้เวลาคิดเลย
สู้เว้ย
มาคิดเลยนะมาเลยลูกมา
สู้ๆนะ
มาเลย
เราจะแสดงสีหน้ากังวลว่าเรา
เอาสดๆกันอย่างนี้เลยเหรอครับ
มันต้องมีความพร้อม
เรียกว่าวัดไหวพริบที่ดี อย่างเงียบดิช่วยกันด้วย ยังไงดีชื่อทีมไหมล่ะชื่อทีม แต่ว่า
เสียงดังเข้าไว้เราต้องชนะ
ถึงเราคนจะน้อย แต่เราจะมีพลังครับเราจะก้าวไปด้วยกันครับ อ่ะ Lightning Cheetah นะ
แล้วทำยังไง
ฮะ
แล้วทำยังไง
Lightning Cheetah Lightning Cheetah
นี่ขนาด accent อะ
Shadow Eagle ผมก็พอได้อยู่อ่ะ
สามรอบสามรอบสามรอบ Lightning Cheetah Lightning Cheetah Lightning
Lightning Cheetah Lightning Cheetah อย่าสามรอบ
ทำไมเราไม่ให้เจมี่เป็นหัวหน้าทีมแทนเลยทันไหมฮะเอานะเอานะเอานะมาหนึ่ง
ตะโกน
หนึ่งสอง
ตะโกนเลย Lightning Cheetah Lightning Cheetah Lightning Cheetah
คือผมเนี่ย
สำเนียงดีมาก
ปล่อยให้เขาไปเราอนุรักษ์ความเป็นไทย Eagle เนี่ยคือนกอินทรี อินทรีสีดำอินทรีสีดำโอเคปะ
ได้เลย
โอเคปะ
ได้เลย
ลองดูลองดูได้
สามครั้งนะ
ครั้งหน้าด้วย
หนึ่งสองสามอินทรีสีดำอินทรีสีดำอินทรีสีดำ
ไม่อยากอยู่ข้างหน้าเราเมื่อกี้ อยากย้ายที่เราอยากไปอยู่ที่เดิม
สุดท้ายค่ะฝากให้แฟนๆเชียร์แต่ละทีมหน่อย
แล้วก็ย้ำด้วยว่ากีฬามีวันไหนแล้วมาเชียร์ยังไงบ้าง
ได้ครับ
งานมีวันที่เท่าไหร่จำได้ใช่ไหม
21
21 ธันวาคม
ให้มาฝากก่อนเลย
ครับฝากเชียร์ทีม Shadow Eagle ด้วยนะครับ ทุกกีฬาเลยไม่ว่าจะเป็นกีฬาฟุตบอลหรือว่าบาสเกตบอลนะครับผมแต่ว่าถ้าจะให้ดีมาเชียร์กีฬาดีกว่าครับเพราะว่าสนุกสุดผมคิดว่านะแล้วก็ตัวตึงเนี่ยจะอยู่ในกีฬาซะส่วนใหญ่ นะครับผมและคิดว่าถ้าอยากอยู่ฝั่งชนะ เข้ามา Shadow Eagle ครับ
เอาจริงๆผมอยากให้มองเป็นภาพรวมดีกว่า ให้กำลังใจทุกคนเป็นสิ่งที่ดี เราจะไม่แบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันอย่างนี้ คือถ้าเกิดเขาจะแบบว่า มาเพื่อข่มเหงคนอื่นผมทำไม่เป็น ผมอยากให้ทุกคนให้กำลังใจพวกเราทั้งคนทุกคน
ก็ผม
เพราะว่า
ก็ผมโดนเขาบีบมา ให้มันสู้กันหน่อย
เพราะจริงงานนี้GMMTV ก็ขนนักแสดงมาเกือบ100ชีวิต
ครับ
แล้วก็มีหลายกีฬาอย่างที่มาร์คบอกอยากให้ทุกคนแบบว่าช่วยให้กำลังใจกันมีเปิดขายบัตรด้วย
ถูกต้อง ใช่ครับ สามารถซื้อบัตรนะครับ ตอนนี้บัตรยังไม่หมดแต่ว่า
ใกล้แล้ว
ใกล้หมดแล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับวันที่ 21 ธันวาคมที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับ
แล้วถ้าเกิดใครไม่สะดวกมาก็
stream อะไร stream
สตรีมมิ่ง สตรีมมิ่ง
เฮ้
ถูกแล้ว
ครับผม
เอาแค่นี้เราก็เอา ก็ยังมี live streaming ด้วย
ครับผม
ฝากติดตามด้วยครับ
ใช่ฮะ
ใช่ครับ เรียนแถว insert ลูกเรียนสวยๆเรียนสวยๆ
เดี๋ยวอันนี้เสร็จปุ๊บอันนี้ insert ก่อนแล้วเดี๋ยวพี่จะมีถ่ายภาพนิ่งรวมถ่ายภาพนิ่งแยกทีมให้นะคะอันนี้ insert ก่อน เด็กๆมองกล้องทีวีที่มีไฟอะค่ะโบกมือ bye bye ใดๆได้ insert ค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ สาวๆข้างหลังขยับนิดนึงก็ได้นะลูก กล้องเห็นครบไหม
โชว์แขนนะแต่เราวิ่ง โชว์กล้ามแต่วิ่ง แขนเราก็ต้องส่งไม้ไง
เฮ้ย อันนี้กันซีนะ
ช่องวันได้ไหม โอเคงั้นขออนุญาตเก็บอันนี้ก่อนนะคะจะเป็นภาพนิ่งนะคะ